อยู่ในห้องที่บรรยากาศมันดันไม่มีทางออก คอยนั่งถามตัวเองว่าตายวันไหนไม่มีลางบอกหยิบหนังสือเล่มเดิมที่เคยอ่านออกมายืนกลางออก ถ้าวันนี้ฉันตายฉันคงจะไม่ได้เห็นจางหมอก ฉันก็ยืนอยู่ที่บางกอกดูท้องถนนสดใส สิ่งที่ฉันทำทำให้ศักดิ์ศรีหลุดหาย ในใจของกูจริงๆ ไม่ได้อยากทำแค่จำใจฉันแค่ได้หวังแค่ตอนจบมีบทสรุปกับอำไพแค่นายสั่งให้ทำมึงไม่ต้องเถียงมึงต้องทำแค่คนไม่กี่คนไม่ใช่หน้าที่ที่มึงต้องจำปืนของมึงที่มันอยู่ในกระเป๋าแล้วฆ่ามันซะกูได้ถามแค่กับตัวเองทำไมต้องฆ่ามันวะอาชีพของกูหลายๆคนที่มองว่ามีศักดิ์ศรีพอถึงเวลาที่กูฆ่าคนมีแค่ลูกน้องสักทีเสียกันไปเท่าไหร่ก็คำว่านายสั่งมากูต้องทำเพื่อคนข้างหลังเขียนได้แค่ใบสั่งลาเว้ยกูต้องอยู่ให้ได้และบอกตัวเองว่าอยู่ไหว ถึงแม้คนจะด่าว่ากูเป็นคนอยู่ไหมเพราะในความเป็นจริงมันมีแค่สัตว์ไม่มีเสือ ให้มันรู้กันไปความยุติธรรมไม่มีเหลือ เพราะว่ากูต้องอยู่ให้ได้และบอกตัวเองว่าอยู่ไหว ถึงแม้คนจะด่าว่ากูเป็นคนอยู่ไหม เพราะในความเป็นจริงมันมีแค่สัตว์ไม่มีเสือ ให้มันรู้กันไปความยุติธรรมไม่มีเหลือ
แม้พยายามสุดท้ายต้องกลายเป็นคนที่ทำร้ายไม่เหลือแม้คนข้างกายสลายหายไป สุดท้ายไม่เหลือใคร
โอ้ยไอ้สัสไอ้พ่อยมันไปนั่นทำไมวะ มาไอ้พายมาต่อไอ้พายไอ้พายเอ้ย เดี๋ยวไอ้เข้ามานี่ มีหลามมาเร็ว เร็วมีหลาม เมื่อไหร่ ไอ้ล้ำจะมา เมื่อไหร่ไอ้ล้ำเนี่ยจะมา ไอ้ เสือไอ้เชี่ยตกน้ำ เดี๋ยวค่อยลงไปเอา ไอ้ล้ำมาได้ยังไง ไปดิขึ้นไปดิ มึงเจอโนสักซอเลย โอ้ย ไอ มันเอาชีวิตกูไป ใช่มันเอาชีวิตของพวกเรา ไม่ ปล้นคนเร็วเว้ย มันก็แค่ไอ้ปล้นคนเร็วเฉยๆไม่ได้อีกโอ้ ปล้นคนเร็วเฉยๆเนาะ มันก็แค่ไอ้ปล้นคนไป เดี๋ยวเราไปเตะอาหารเช้ากับฝรั่งกันดีไหม เออไปดิ จริงเหรอฝรั่งเต็มเลย สาวเต็มด้วยไปเร็ว แต่ไม่ได้ไม่ต้องเตะ ใครถึงคนสุดท้ายคนนั้นเป็นใครเล่าไป เล่นไม่เด็กไม่ได้ แล้วก็เป็นแตะเลยเนี่ยเยอะจริงๆเลยนะ แล้วไอ้พวกหมีมันหายไปไหนวะ ไม่รู้ ข้าคิดว่ามันเรา มานั่งกินตรงนี้กัน วันนี้มีข้าวต้ม โอ๊ย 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 แดกได้ แดกไม่ได้ แดกไม่ได้ ไม่ต้องแดก นี่ โอ้ ร้อนร้อนเลยเหรอ มีแต่ถั่ว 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 ใช่ แม่นเลย แดกไม่ได้ ไม่ต้องแดก โอ้โห แกดูนี่นะ ถ้าแกไม่แดก แกดูนี่ เชี่ยเนี่ย โอ้ แก กูแดกก็แดก แดก แดก แดกแล้วว่ะ นี่กูแดก ไอ้ล่ำจะกดทำไม เราทำงานด้วยกันเฮ้ย ฉันขอโทษนะ ก็เลยก็ได้ และผู้คุมไปไหน นะ ตอนกลางคืน เขานอน เขานอน โอ้ย เขานอนอีกแล้ว ข้าพวกเราขี้เกียจนอนเลยเนาะ เออ ใช่ ใครจะไปเข้านอนตอนไอ้เหี้ยผีมา รอด้วย พี่ผมรอด้วย เฮ้ย ไอ้ไพ มึงไม่จะกลัว เออ จริงว่ะ จริง ไอ้เหี้ย มึงมาเร็ว ไป มานอนดิ เอ้า ไม่ใช่นอนกับเอง กูจะนอนไอ้ไพ ไอ้เหี้ย ไอ้ล่ำ เออ แบบนี้ โอ๊ย เออ ใช่ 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 นอนเลย พวกเองอะนอนเลย ทำไมพวกเองไม่นอนกันวะ เออ เออ นอนกันดิ อย่าพูด อย่าพูดนี่ มาม่าก็ทำผัวอีกอ่ะ โอ้ ก่อนหน้าไอ้หมีมา ก่อนหน้าไอ้หมีมา เฮ้ย แกจะไปกับเราบ่ เฮ้ย พี่ชินได้ดิ เฮ้ย ไปด้วย ไปด้วย ไปเร็ว ไปเร็ว ตามเขาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย อย่ามายุ่งกับผม โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย เชื่อ เร็ว ไป เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย แกมานี่เลยนะ ว่าฉันเห็นอะไรอะ ไม่ใช่แก ข้าน่าจะปล่อยมันไปลงทะเลกันดีนะ ไอ้เหี้ยตอนกลางคืนเลย ได้ข่าวว่าแก ได้ข่าวว่าแกน่าจะร่วม มือกับใครวะ ระวังด้วยตอนกลางคืนอ่ะ มา ไอ้เหี้ย เอ้ย ข้าจะนอนยังไงกันดีเนี่ยเออ นี่พวกเอง ตึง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  ตึง นี่ข้ายังตรงนั้นอยู่อีกเหรอ ข้าจะไม่เหลือทนแล้วนี่นะเฮ้ย อีสัตว์ พวกนั้นหายไปไหนวะ ไม่รู้เลย ข้าเนี่ยจะ ไป ข้าเคยว่า ต้องนอนเหมือนเดิม เดี๋ยวจะนอนเยอะ เตียงนอนเลย